สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เสี่ยโยมาอุดหนุนบ่อป้าวน
ไม่ได้เปิดบ่อตัวเอง
นะครับไม่ได้เปิดบ่อตัวเองครับ วันนี้มาอุดหนุนน้องแป้งกับน้องจี๊ดนะครับ เราสองเท่าก็มาอุดหนุนเพื่อนๆกันบ่อตกปลาด้วยกันนะครับ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมนะครับบ่อชัยโยฟิชชิ่งพาร์คนะครับ แต่วันนี้เราหยุดเรามาอุดหนุนพวก
บอก
มาอุดหนุนบ่อป้าวนนะครับ
วันนี้เอาสเตล่ามา
วันนี้เอาสเตล่ามาเนี่ยกำลังอัดอยู่นี่นี่เป็นตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองตัวแรกเมื่อกี้เราขึ้นตอนนี้ตาเซโยกำลังขึ้นนี่ตัวที่สองนะครับจรวดขนมปังนะครับ นะครับ หัวเชื้อธรรมดาธรรมดาผลิตขึ้นมาเองนี่แหละครับนะครับ ไม่มีอะไรมากมากับลูกน้องนะครับดูดูดูนะครับ ดูบรรยากาศทำรอ
ตีตีช้อนช้อนช้อนโอเค
โอ้โหนะครับขึ้นมาแล้วครับนะถึงกับไซส์กำลังสวยกำลังน่าเล่นแหละครับ
ดูดิ
แหม่เสียดายแต่มันเกินเวลามาหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เกินเวลาเสี่ยจี้ก็คงจะใจเรานะครับ นะครับ แต่นี้เกินเวลาแต่ตัวแรกเราได้ไปแล้วนะครับสามใบ แต่ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันเกินเวลานะครับ ไม่ว่ากันครับของนี้สนุกสนุกนะครับ ดูบรรยากาศทำเลนะครับ
ดูทิ้งปลาดูทิ้งปลาก่อน
ดูนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเจ๊เชียงป่าให้นี่เสโยเจ้าของบอนี่เจ้าของบอชัยโยฟิชชิ่งพาร์คนะครับ มาเปิดโอกาสมาอุดหนุนพวกกันนักตกปลาด้วยกันดูนะครับ
ติด
นะครับ ขอนะครับ สวัสดีนะครับว่างๆเจอกันนะครับที่บ่อชัยโยฟิชชิ่งพาร์คนะครับสวัสดีครับ